Nissan Kicks e-Power รุ่น VL สีขาวหลังคาดำและสีส้มหลังคาดำตอนนี้ทางนิสสัน ช.เอราวัณของเรานะครับรถมีพร้อมส่งมอบเลยไม่ต้องรอนะครับมาพร้อมกับแคมเปญจัดหนักจัดเต็มครับ สวัสดีครับผมบูมนิสสัน ช.เอราวัณสาขานครปฐมนะครับวันนี้จะพามาชม Nissan Kicks e-Power รุ่น VL นะครับ คันที่บูมจะมาโชว์นะครับก็มี2รุ่นนะครับรุ่น VL นะครับมีสีส้มหลังคาดำและสีขาวหลังคาดำนะครับตอนนี้รถทางชอเรามีพร้อมส่งมอบเลยลูกค้าไม่ต้องรอนานนะครับทักมาหาบูมได้นะครับส่วนเรื่องแคมเปญบูมจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอน มาเริ่มกันที่คันแรกนะครับจะเป็นสีส้มหลังคาดำนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น VL นะครับนี่ ต่อไปนะครับคันที่2จะเป็นสีขาวหลังคาดำนะครับ สองสีนี้ก็เป็นสียอดนิยมนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการใช้รถอย่างด่วนเลยนะครับรีบทักมาเลย รถของเรามีพร้อมส่งมอบเลยนะครับนี่ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับ